อยู่ของเราเครื่องอยู่ของจิตคืออานาปานสติภาวนา พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงใช้ตั้งแต่สมัยเป็นพระโพธิสัตว์และในวันตรัสรู้และหลังจากตรัสรู้แล้ว สี่สิบห้า พรรษาทรงใช้อานาปานสติภาวนาเป็นวิหารธรรมคือเครื่องอยู่เลย นั้นเกียร์ถอยก็กลับไปที่เครื่องอยู่ก่อนคือเครื่องมือลมหายใจหายใจเข้ารู้ตัวทั่วพร้อมว่าขณะนี้มีสติอารักขาจิตยืนดูรู้ว่ามีแต่ไม่เข้าไปคลุกคลีหนึ่งลมหายใจถ้ายังสั่งลมหายใจไม่ได้เพราะการฝึกน้อยก็ต้องฝึกจนกระทั่งเรามีลมหายใจเป็นขุมพลังไม่ใช่แค่ ใช้หายใจแค่มีชีวิตอยู่แต่ลมหายใจคืออาวุธอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะทำให้จิตของเราไม่จมอยู่กับสิ่งที่เป็นสภาวธรรมที่แค่มาแล้วไปเมื่อหายใจเป็นเราจะไม่ตายทั้งเป็นลมหายใจสักหนึ่งหรือสอง
อืม
ลมหายใจมันจะทำให้เรามีสติอารักขาจิตเมื่อสติอารักขาจิตคราวนี้จิตจะ มีกำลังของความบริสุทธิ์ตั้งมั่นจิตควรกับการงานเมื่อเราใช้จิตที่บริสุทธิ์ตั้งมั่นควรกับการงานใคร่ครวญสิ่งที่จะต้องตัดสินใจณขณะนั้นมันก็เป็นการใคร่ครวญที่เป็นโยนิโสมนสิการได้เห็นไหมื
อ ม
นี่ไงก็เนี่ยมันเป็นระดับเลยแล้วพอมันมีโยนิโสมนสิการนะเป้าหมายมันก็คือพ้นทุกข์